สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โย อ่าเอาใหม่นะคะอ่านับใหม่นับหนึ่งใหม่นับหนึ่งใหม่ เอามา อ่านับใหม่สิหนึ่งนับก่อนพ่อโยหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ้อ่าอีกรอบนะอ่ะ อ่ะอ่ะก่อนโยต้องนับ one two three one
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
โอ้อ่ะนับ อ้าวนับใหม่ one ใหม่ค่ะ นับ one ใหม่ อ่ะนับนับใหม่ อ่ะก่อนโยต้องนับก่อนค่ะ one อ่ะนับสิ one
Two,
two
three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
หนึ่ง
สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ้